ใครจะ ยุบใครจะแผ่วเนี่ยเพราะว่า ใช้แรงกันเยอะครับยกสองครับ ลุยต่อครับยกสามครับใครเดินครับติดตาม
เอาครับ มาดูกันครับจังหวะ วงในกันบ้างครับเน้นที่วงในล็อกคล้องตีมาครับตีเหน็บๆไปก่อนครับ ดูการชิงจังหวะขึ้นคอครับบนเวทีครับ นี่ครับ ขยับพลิกสอดแขนตั้งแล้วเสียบมาเสียบคืน เริ่มเดินครับเพชรกล้าครับ
อืม ก็ต้องอาศัยความใหญ่แหละครับบดเข้าไป เน้นวงในครับอาวุธที่ตัวเองถนัดครับ เพชรมงคลไล่แขนแล้ว เสียบเข่าโต้ครับ อืม ยังไม่ชัดครับกรรมการแยกออกมา เตะซ้ายครับ ดักแทงครับเพชรมงคล ตีหน้าขาครับ ตีหน้าขาอีกทีหนึ่ง เพชรกล้าก็ พยายามโต้แหละครับแต่ว่ามันไม่ชัดแล้วครับวงใน
นี่ครับกรรมการเจือศิลป์บอกให้สูงสูงหน่อยครับแต่ทั้งคู่ยังตีจิกกันเหมือนเดิมครับเอาครับลากมากดมาตีซ้ายครับเสียบขวาขึ้นมา ตั้งตั้งศอกที่เจอแข้งของเพชรมงคลครับเสียบคืนไปครับเสียบมา เน้นกันที่วงในครับสู้กันที่ไหนก็ได้ครับสู้หมดครับทางด้านเพชรมงคล
อืมไล่แขนสู้ครับ แม่ดูกำลังแขนนี่ใช้เยอะทั้งคู่นะครับ วัดทุกอย่างครับกำลังขากำลังแขนความแกร่งของร่างกายครับ แล้วก็ความแกร่งของหัวใจด้วยครับ ดักแทงเราตั้งคาเลยครับ แหมแก้ได้สวยครับทางด้านเพชรมงคล
ปักศอกครับ เสียบตั้งเอาไว้แล้วตีอีกทีครับเพชรกล้า ตีครับวงในครับเพชรมงคลกดแขนแล้วเสียบคืนเสียบซ้ายมาซ้ายคืน ตั้งไว้หมัดฮุกซ้ายฮุกขวาครับเอาครับมีหมัดเสริมเสียบมาครับเพชรกล้าเจอเข่าของทางด้านเพชรมงคล
อืมอ่าลำใหญ่ๆครับเน้นทุกดอกครับแต่ว่าเพชรกล้าเองก็เดินตลอดครับ ยกนี้นี่เร่งเครื่องเต็มสูบครับ โอ้โหอาวุธที่ทั้งคู่ออกนี่มัน เน้นๆลูกนั้นทั้งนั้นแหละฮะ อ่าไล่แขนครับเพชรกล้าแต่ก็ยังตีไม่ได้
เอาครับแยกครับแยกมาขยับต่อยหมัดขวาครับแทงซ้ายโอ้โดนกระจับหรือยังไงครับ อืมเอาครับต้องให้พักก่อนครับ
โอ้ แม่ กล่องดวงใจครับ ตรงนี้นี่เขตปลอดอาวุธเลยครับ ก็ต้องให้พักก่อนแล้วครับสำหรับ กรรมการครับดูหน่อยว่าว่าโดนไม่โดนครับ จังหวะต่อยหมัดแล้วโอ้โหโดนนะครับ โดนนะครับจังหวะนี้ต้องให้พักเลยครับ
อืม
นี่ฮะ ก็ถือว่าโดนนะฮะชัดเจนครับ
นี่แหละครับการที่คือตีจิกหน้าขานี่มันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วครับกับการที่จะไปเฉี่ยวตรงนั้นครับเอาครับจริงๆนี่มีเวลาพักห้านาทีนะ
ครับผม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับนักมวยครับว่าคนที่ผู้ถูกกระทำเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ภายในห้านาทีก็กลับมาต่อยได้ก่อนครับ
อ่ะลุยต่อครับเพชรกล้าครับไม่มีสำออยอยู่แล้วครับโดนจริงครับ ขยับเดินต่อครับ พยายามจะต่อยหมัดครับทางด้านเพชรมงคลเอาละครับวงในครับ เจอจังหวะนี้เหลี่ยมแหมกรรมการมาขวางไม่ทันครับ
อืม ยุคนี้สมัยนี้สำออยไม่ได้ครับกล้องเยอะครับกล้องเยอะภาพช้ามีครับ ต่อยมาเสียบเข่าครับ ตีคืนไปครับอ่า ดูครับจังหวะเสียบมาเสียบคืนครับเคาะมายัดไปก่อนครับตีครับนี่ครับมันมันมันเฉียวไปหลายทีนะนะครับ หมัดขวาครับเอาครับพักก่อนครับ อเมริกา สิบ สามสิบนาทีเป็นต้นไป
ครับผมยกที่สี่ครับลุยกันต่อครับ ยกนี้นี่เพชรกล้าดูเร่งเกมเร็วขึ้นแต่หมัดของเพชรมงคลก็ยังรอบวกตลอดครับ ไม่ถอยนะครับต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะเดินครับ อ่ามันก็ต้องมีคนหนึ่งแหละครับที่ถอยครับต่อยหมัดแล้วล็อกคอครับเร่งตีเอาความใหญ่มาบดแล้วครับตอนนี้เพชรกล้าครับ
อืมเอาครับแยกครับแยกมา ขยับขวาครับ ขวาคืนไปบวกหมัดค่อมไปนิดนึงครับวงในตีสอดแขนล็อกมาตีครับผมแต่แม่แกก็รอจะปัดขาอยู่ครับนั่นเพชรมงคล
ไล่แขนครับพยายามจะปัดอีกทีหนึ่งยังไม่ลงครับเอาศอกมาศอกคืน วงในไล่แขนครับกดเอาไว้ครับไม่ให้ขึ้นคอครับ โอ้ยกนี้โหมหนักเลยครับทั้งเพชรกล้าแล้วก็เพชรมงคล เพชรไหนจะเป็นเพชรจริงครับอ้าวลุยต่อปัดมาเสียบเข่าเสียบคืน สับศอกครับอ้าวมามาเสียบครับเพชรมงคลครับ อ่ารวบเอวครับแบบนี้ตีกันลำบากกรรมการแยกดีกว่า
โอ้โหนี่ครับไปครับไปต่อครับยังไม่หยุดครับ รวบมาตีครับวงในเพชรกล้าตีคืนมาหักเหลี่ยมล้มลงไปครับหัวทิ่มครับเพชรกล้า
อืมแกรอจังหวะที่ทางด้านเพชรกล้ายืนขาเดียวครับปัดเลยครับใช้เหลี่ยมมาช่วยเลยครับตอนนี้ไม่ได้บู๊อย่างเดียวครับ ใช้สมองใช้เหลี่ยมมาช่วยครับแต่ว่าเพชรกล้าก็ยังจะเข้าไปล็อกตีครับกรรมการแยกซะก่อน
อืมเอาสิครับตอนนี้นี่ใช้เกลือจิ้มเกลือหรือเปล่าครับอาจจะปัดขาครับแต่นั่นเพชรมงคล ตีครับตีมาตีคืนครับตีอีกทีครับแต่นั่นเพชรกล้าครับแล้วตั้งกำแพงคาไว้
อ่ายังไม่จบง่ายๆครับสงครามนี้ดูกันยาวๆครับ เสียบเข่าครับขวางครับขวางแล้วก็เสียบอีกทีหนึ่งครับ ต่อยหมัดครับอ้าวมีโคงเคงมีโคงเคงเพชรกล้าเตะขวามาเตะคืนไม่โดน
อืมสับศอกครับได้ครับจังหวะนี้ดันไว้ดันไว้ตั้งครับตั้งครับตีซ้ายจะยัดคืนก็เจอหมัดของท่านเพชรมงคลไปอีกครับเพชรกล้าครับ โอ้ เอาครับแยกก่อนครับ ไปต่อครับเดินเข้าหาเพชรกล้าเจอศอกขวาหล่นเลยครับโอ้โหจบครับจบยกที่สี่ครับ
วันนี้นี่เหียนจริงๆครับ จบ แบบไม่ครบยกอีกหนึ่งคู่ครับด้วยชัยชนะของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคนนี้ครับแจ้งเกิดสำเร็จครับโอ้แพ้มาสามไฟติดครับวันนี้นี่ แจ้งเกิดได้แล้วครับ ด้วย เพลงศอกครับอ่ะดูครับ ว่า ศอกไหนยังไงครับนี่ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม เกิดแล้วจ้า อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งครับ ศอกนี้แหละครับโอ้โหหงายท้องผึ่งครับ ไม่ไหวแล้วฮะ ก่อนหน้านี้นี่ก็หาจังหวะฟันแล้วหลายครั้งนะครับ ทางด้านเพชรมงคล นี่ฮะเอาอีกมุมหนึ่งครับชัดๆครับปักเข้าให้ครับโอ้โหศอกขวาครับเต็มๆเลยครับ อ่ะพักกันครู่เดียวครับ